สวัสดีนะทุกคน อยู่กับช่อง Sunplay LAC Channel Studio แล้วที่ซันดูคลิปในในโน้ตบุ๊กที่ซันอยู่นะตอนนี้คือคลิปเตนะแต่ แป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้คือซันดูคลิปเตน่ะ เห็นคลิปจะเห็นคลิปเตอันหนึ่งที่จุดพลุไอ้ตรงอย่างที่เตบอกว่าเรียบร้อยคลิปที่สองอะไรอ่ะ จะมีช่องซันน่ะจะเขียนคำเตือนไปว่าขอเตือนว่า จุดพลุพลาดกระสุนพลุไปโดนหน้าร้านเตนะ เพราะงั้นเดี๋ยวซันขึ้นให้ดูเลยอยู่ขึ้นให้เต็มจอดูมา เปิด
โอเคเรียบร้อยนะครับผมคลิปที่สอง เฮ้ยยัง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 
เร็วๆจะมีสะเก็ดไฟขึ้นนะ
นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ สามทิศโอ้ ถ่ายได้ทิศเดียว
โอ้ย
โอ้กลัวมากเลย
กลัว
เดี๋ยวต่อคลิปเดี๋ยวต่อคลิปต่อไป